สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามาชมมาฟังคลิปนี้นะคะ ก็ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านที่เข้ามาชมมาฟังคลิปนี้นะคะ ว่าท่านอยากสื่อสารอะไรผ่านไพ่นะคะเนาะมาดูกันเลย King of Pentacles นะคะ รู้สึกว่าพลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่ มีความเพียบพร้อมนะคะ แต่ว่าคุณยังขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณกำลังตามหา passion นะคะ คุณเป็นคนที่ มีพลังงานดีมากๆนะคะ คุณมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนนะคะ มันก็ สร้างแต่สิ่งดีๆนะคะ คุณ เผื่อแผ่พลังงานดีๆออกไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนนะคะนะ มันก็ เป็นความอุดมสมบูรณ์ที่คุณมีภายในจิตใจของคุณแล้วนะคะนะแต่คุณอาจจะยังตามหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมาเติมเต็มในใจของคุณนะคะTwo of Swords นะคะนะในความดีของตัวเองนะคุณอาจจะยังมองไม่เห็นนะคะว่าตัวเองมีดีอะไรนะ มันอาจจะเกิดจากความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ มันเกิดจากความคิดของคุณนะคะเราต้องคิดในด้านดีในด้านบวกนะคะ เพราะว่าความคิดมันทำให้จิตใจเรา แบบว่ามันทำให้เรามองไม่เห็นนะคะ มันเป็นการปิดกั้นตัวเองด้วยความคิดของตัวเราเองนะคะนะมาดูใบนี้Ten of Cups นะคะนะคุณอาจจะกำลังตามหาความสุขนะคะ อาจจะกำลังคิดถึงใครบางคนนะคะ เพื่อมาเติมเต็มภายในจิตใจของคุณนะคะนะคุณอาจจะคิดถึงครอบครัวของคุณนะคะ คิดถึงคนรักนะอยากจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ เราอาจจะอยู่คนละที่กันอย่างเงี้ยค่ะ นะแล้วก็คิดถึงนะคะ อยากจะ มีสิ่งดีๆ คิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่มีให้กันและกันนะคะ ก็ นะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันเป็นพลังงานนะคะ ก็ ขอให้เรานะเป็น เปลี่ยนความคิดนะคะ เปลี่ยนความคิดคิดในแง่ดีนะคะ กลับเข้ามาหาตัวเอง แล้วก็ มองเห็นข้อดีของตัวเองให้ได้นะคะ ว่าเรามีดีอะไรอะไรอย่างเงี้ย เราทำดีที่สุดแล้ว เนาะ แล้วก็เดี๋ยวสิ่งดีๆที่มันผ่านมาแล้วอ่ะคือเราหวนรำลึกถึงตรงเนี้ยนะก็ ตรงเนี้ยคือคุณก็กำลังตามหา passion ตรงนี้นะเนี่ย Page of Cup นะคะขอให้ใช้ใจนะคะ ใช้ใจนำทางนะคะ ใช้ใจ รู้สึก ดีกับตัวเองนะคะ ดีกับตัวเองแล้วก็ มันจะแผ่ออกไปข้างนอกนะคะ มันจะสามารถที่จะคือคนภายนอกมันจะสัมผัสได้นะคะ ถ้าเกิดว่าภายในเรารู้สึกดีกับตัวเองนะคะนะสิ่งดีๆมันก็ จะเข้ามานะคะ แล้วก็ครอบครัวความสุขอะไร passion ที่คุณตามหาเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ก็ขอให้คุณใช้ความรู้สึกนำทางนะคะ ความรู้สึกรักตัวเองนะคะ ความรู้สึกแผ่ออกไปนะคะ ให้กับ ครอบครัวให้กับคนรักของคุณให้กับ นะคะนะเหมือนกับว่าเราใช้ใจนำทางนะคะส่งความรักถึงเขานะคะเชื่อว่าเขาสามารถที่จะสัมผัสได้สามารถที่จะรับรู้ได้ในพลังงานดีๆที่คุณแผ่ออกไปนะคะนะก็คิดถึงในแง่ดีในด้านดีของกันและกันนะคะนะก็เป็นกำลังใจให้นะคะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ